แต่พี่น้องเอ๋ย นอกเหนือจากความโศกเศร้าในจิตใจแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา กายภาพของบ้านเมืองเราก็บอบช้ำเหลือเกินครับ อันดับสองที่คนไทยจำไม่ลืมคือ เหตุการณ์แผ่นดินไหวในกรุงเทพ และตึกสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถล่ม ร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้าสอง พี่น้องลองหลับตาและคิดตามลุงช้าๆนะครับ ตึกสตงหรือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน คือสัญลักษณ์ของการตรวจสอบ คือสัญลักษณ์ของความโปร่งใส การที่จู่ๆเกิดภัยพิบัติจนตึกนี้ถล่มลงมา ในทางความเชื่อโบราณ เขาเรียกว่าลางบอกเหตุหรือเปล่า หรือในทางวิศวกรรม มันกำลังบอกเราว่า โครงสร้างของบ้านเมืองเรา มันไม่แข็งแรงพอที่จะรับแรงกระแทกอีกต่อไปแล้วครับ ดรงามประวันเอสมนึก ท่านคณบดีโรงเรียนกฎหมายและการเมือง ท่านวิเคราะห์ไว้เฉียบคมมากครับ ท่านบอกว่า ภัยพิบัติและการพังทลายของโครงสร้างรัฐ สะท้อนความเปราะบางของสิทธิในชีวิตและความปลอดภัย แปลง่ายๆแบบภาษาลุงเชาก็คือ ประชาชนเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่า เดินเดินอยู่บนถนน หรือนั่งทำงานในตึกรัฐบาล ชีวิตจะปลอดภัยไหม รัฐบาลจะคุ้มครองเราได้จริงหรือเปล่า หนำซ้ำยังมีมหาอุทกภัยที่หาดใหญ่ บ้านใกล้เรือนเคียงของลุง พี่น้องทางใต้ปีที่ผ่านมาสาหัสครับ สิ่งเหล่านี้มันฟ้องว่าการบริหารจัดการภัยพิบัติของเราสอบตกหรือไม่ นี่คือสิ่งที่คนไทยเขาจำแม่นและเจ็บลึกครับ